ไปเรื่องของ Nichkhun พระเอกของ หนังที่เล่นคู่กับยายสู่ขวัญ
โอ้
Nichkhun
โหอย่าเรียกยายสู่ขวัญสิคะ
เรียกให้เด็กเข้าไว้
อ๋
อ๋อ
เรียกให้เด็กเข้าไว้ขวัญเธอดูอยู่
อ ค่ะ
เป็นยังไง
ค่ะ ก็เนี่ยแหละค่ะ Nichkhun เขากลับมานะคะ เพื่อที่จะมาโปรโมทหนังรัก7ปีดี7หนค่ะ ที่เล่นกับพี่สู่ขวัญของเราเนี่ยแหละค่ะ ก็นักข่าวก็เลยตามไปสัมภาษณ์ค่ะ เพราะว่านอกจากเรื่องหนังแล้วนะคะ ก็มีกระแสหลายหลายกระแสเลยค่ะ เพราะว่าสมาชิกเพื่อนร่วมวง 2PM เนี่ยค่ะอีก 5 คนต้องรับราชการที่เกาหลี 2ปีค่ะเขาก็เลยมีข่าวว่าค่าย
อืม
JYP นะคะ จะผลักดันให้น้องนะเป็นศิลปินเดี่ยวค่ะ
อ
แต่ว่าน้องไม่ให้สัมภาษณ์นะคะ
ืม
เพราะว่าทางต้นสังกัดเกาหลีเนี่ยบอกว่าให้คุยเรื่องหนังเรื่องเดียวเท่านั้นกับ GTH เนี่ยแหละค่ะ ก็แต่ว่าน้องยืนยันนะคะว่าปีนี้ค่ะจะทัวร์คอนเสิร์ตแล้วก็มีอัลบั้มเพลงในประเทศญี่ปุ่นค่ะ รวมทั้งเตรียมทำอัลบั้มเพลงใหม่ในเกาหลีด้วยค่ะ ยังไงก็คอยลุ้นกันว่าจะยังไงแต่ที่สำคัญกว่านั้นค่ะ
ค่ะ
คุณ Nichkhun เนี่ยแหละค่ะ จะมาที่รายการเรื่องเล่าของเราโอ้ยจะมาอ่านข่าว
โอ้ มาวันไหน
มาวันไหนไม่รู้ว่าพี่หมวยอยากมา
จริงเหรอ ค่ะ
เขาห้ามผมบอก
อ้าว
จริงเหรออ้าว
เดี๋ยวคุณเอกราชไม่มา
ลากิจ วันนั้นเนี่ย
ทำไมล่ะคะ
ต้องมาประชันความหล่อ
งั้นต้องไปนั่งมุมโน้นเลยนะตรงมอนิเตอร์
เราต้องสู้กับเขาหน่อย
ค่ะ
ไม่เดี๋ยวติดตามดูเฉพาะครอบครัวบันเทิงนะฮะ
ค่ะ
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 คงไม่ได้อ่านตั้งแต่เบรกแรก ถ้าเบรกแรกผมก็ไม่มาเหมือนกัน นะ คือผมสงสัยอยู่นิดนึงว่าเมื่อวานนี้ก็อะไรนะเคอะไรนะวง
เคโอติก
K-OTIC ก็คนหนึ่ง
ค่ะใช่ค่ะ
ต้องไปเกณฑ์ทหารที่เกาหลี
ใช่ค่ะ
นี่อีก2คน 2PM
ค่ะ
เกาหลีเขามีผ่อนผันเหรอ หรือยังไง
เหมือนเขาไม่ค่อยมีผ่อนผันไหมคะแต่ส่วนใหญ่ใครก็ต้องเข้ารับราชการทหารทั้งหมดอะค่ะยังไงก็
ไม่แน่ใจ อ๋อ
ค่ะ
ต้องเข้าอะค่ะผ่อนยังไงก็ต้องเข้า
เอาล่ะ
อืม
เดี๋ยวกลับมาว่ากันต่อนะฮะ
ค่ะ